ใครชอบพายุ ใครชอบหนาวฟังทางนี้ รอบนี้มาแรง ทั้งหนาว ทั้งลม พายุลูกเห็บ พายุฝนฟ้าคะนองชุดต่อไปเริ่มสัปดาห์หน้าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน ในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองชุดต่อไป ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงระลอกต่อไป รวมถึงในด้านของการเตรียมการเฝ้าระวัง อากาศหนาวเย็น พายุฝนฟ้าคะนอง รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงนะครับ ยกเว้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ยังคงมีฝนเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายเนื่องจากอะไร จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พาดผ่านภาคเหนือทางตอนบนและประเทศลาวทางตอนบน ทำให้ภาคเหนือทางตอนบน ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า รวมถึงเริ่มมีหมอกเข้ามานะคะในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงส่วนภาคใต้นะครับ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงนี้นะครับ ส่วนคลื่นลมมีกำลังปานกลางคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างขอให้เดินเรือด้วยความระวังบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดเข้ามาปกคลุม จึงมีอากาศเย็นในตอนเช้าบวกกับมีบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ จะมีฝนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนมากจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคอีสานไม่มีฝนนะครับ แต่จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า อากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นตอนเช้านะครับ ไม่มีฝน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้นะครับในวันนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะฝั่งตะวันออก ส่วนตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าตอนล่างจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับจากร้อยละสามสิบเมื่อวานนี้เป็นร้อยละสี่สิบในวันนี้นะครับจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบส่วนมากพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับแอดมินแจ้งเตือนฝนนะครับในชุดนี้ฝนยังคงมีตกบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือนะครับฝนเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายในวันนี้ สิบเจ็ด มกราคมหลังจากนั้นฝนจะพักยกไปนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมไม่มีฝนและจะเริ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับจะเริ่มจากภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลก่อนนะครับ จากนั้น ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคมจะมีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ส่วน ยี่สิบหก มกราคมฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงแล้วนะครับสาเหตุและปัจจัยจากอะไรจะมีในด้านของลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับเข้าสู่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคเหนือตามลำดับนะครับส่วนภาคอีสานในระลอกนี้โมเดลปรับล่าสุดนะครับไม่มีฝน นอกจากฝนแล้วนะครับปัจจัยที่นำเข้ามาคือในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวนะครับที่จะพัดบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นให้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้จะเริ่มจาก ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานฝั่งตะวันออกก่อนนะครับจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาหลังจากในช่วงบ่ายของที่ ยี่สิบสอง มกราคมเริ่มภาคเหนือก่อนหลังจากนั้นหลังจาก ยี่สิบสองนาฬิกาของที่ ยี่สิบสอง มกราคมจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับและกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานจากนั้น ยี่สิบสาม มกราคมจนถึง ยี่สิบห้า มกราคมจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาในระลอกนี้จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะครับเพราะอะไร เพราะบริเวณเส้นของอากาศสูงหรืออากาศเย็นจากที่ในทุกระลอกที่ผ่านๆมาจะแผ่ลงมาปกคลุมแบบเป็นแนวนอนนะครับในระลอกนี้จะแผ่ลงมาปกคลุมค่อนข้างที่จะเป็นแนวตั้งดังนั้นในด้านของลมกระโชกแรงจึงเข้ามาปะทะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นในระลอกนี้ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับพัดบริเวณเส้นขอบอากาศสูงเหนืออากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบหก เฮกโตปาสคาลแผ่ลงมาปกคลุมเส้นมีความถี่เส้นมีความลึกเส้นมีความต่อเนื่องดังนั้นนะครับจะได้รับในด้านของลมหนาวทั่วถึงกันนะครับและมีอากาศหนาวเย็นในทุกภาคนะครับในระลอกนี้เนื่องจากบริเวณขอบอากาศสูงหรืออากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงดังนั้นจึงทำให้ในทุกภาคมีอุณหภูมิลดลงนะครับและคาดว่ามวลอากาศเย็นระลอกนี้จะทำให้อุณหภูมิลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสเลยนะครับ เตรียมก่อไฟผิงนะครับเตรียมความอบอุ่นร่างกายเตรียมหาเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวมาซักเอาไว้เลยนะครับเพราะในด้านของลมหนาวจะเริ่มลงมาในช่วงสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับเตรียมตัวรับมือกันนะครับ ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดซึ่งคาดว่าใกล้วันกรมอุตุน่าจะออกมาประกาศแจ้งเตือนกันนะครับ ต่อไปมิ่งจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับงดลดเสี่ยงผลกระทบจากไฟป่าและหมอกควันในช่วงนี้งดการทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าจากการเกิดไฟป่าและหมอกควันอาทิการจุดธูปการสูบบุหรี่และการเผาขยะ งดการจุดไฟเผาขยะหญ้าแห้งเศษวัสดุทางการเกษตรแล้วเปลี่ยนมาใช้วิธีการฝังกลบไถกลบเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาไฟไหม้และควันไฟนะครับงดการก่อไฟในป่าใกล้กับชายป่าหรือการจุดไฟเพื่อล่าสัตว์หากต้องการก่อไฟควรดูแลอย่างใกล้ชิดและดับไฟให้สนิททุกครั้งนะครับงดการเข้าไปใกล้พื้นที่เสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าและหมอกควันรุนแรงเพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินงดออกจากบ้านหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่มีหมอกควันหากมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ